France ฝรั่งเศส มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐฝรั่งเศส เป็นประเทศในภูมิภาคยุโรปตะวันตก ทั้งยังประกอบไปด้วยเกาะและดินแดนอื่นๆในต่างทวีป ประเทศฝรั่งเศสแผ่นดินใหญ่ทอดตัวตั้งแต่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จนถึงช่องแคบอังกฤษ และทะเลเหนือ จากแม่น้ำไลน์จนถึงมหาสมุทรแอตแลนติก ชาวฝรั่งเศสมักเรียกแผ่นดินใหญ่ว่าหกเหลี่ยม เนื่องจากรูปทรงทางกายภาพของประเทศ ฝรั่งเศสปกครองด้วยระบอบกึ่งประธานาธิบดี มีประชากรราว 67 ล้านคนในกลางปี 2021 แบ่งการปกครองออกเป็น 18 แคว้น ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 643,801 ตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศคือกรุงปารีส ซึ่งถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของยุโรป ฝรั่งเศสมีพรมแดนติดกับประเทศเบลเยียม ลักเซมเบิร์ก เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี โมนาโก อันดอร์รา และสเปน และยังเชื่อมกับสหราชอาณาจักรทางอุโมงค์ช่องแคบอังกฤษ ฝรั่งเศสเป็นประเทศมหาอำนาจตั้งแต่สมัยกลาง และปกครองด้วยระบอบฟิวดัลพระเจ้าฟิลิปที่ 2 เสริมสร้างอำนาจของราชวงศ์และยังขยายอาณาจักรเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระองค์ ราชอาณาจักรก็กลายเป็นรัฐที่มีอำนาจมากที่สุดในยุโรป ฝรั่งเศสยังเป็นมหาอำนาจต่อเนื่องในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ภายใต้จักรพรรดินโปเลียนที่ 1 ฝรั่งเศสยังเป็นศูนย์กลางของโลกในทางศิลปะ แฟชั่น วิทยาศาสตร์ และปรัชญามาหลายศตวรรษ และเป็นประเทศที่มีแหล่งมรดกโลกมากที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลก รวมทั้งมีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วและมีระบบการศึกษาสาธารณสุข และระบบการขนส่งมวลชนที่มีคุณภาพสูง ประวัติศาสตร์ ชาวฝรั่งเศสสืบเชื้อสายมาจากพวกกอลในศตวรรษที่ 1 จากนั้นตกมาอยู่ภายใต้การปกครองของพวกแฟรงก์ซึ่งขณะนั้นเป็นชื่อประเทศฝรั่งเศส มีระบอบการปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ ที่มีบันทึกว่าเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 เมื่อพระเจ้าชาร์ลมาญก่อตั้งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในปี 843 ก็มีอาณาเขตครอบคลุมทั้งฝรั่งเศสและเยอรมนี ฝรั่งเศสปกครองด้วยระบอบกษัตริย์จนถึงสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ในปี 1792 จึงเปลี่ยนมาใช้เป็นระบอบสาธารณรัฐ หลังจากนั้น นโปเลียน โบนาปาร์ตได้ตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิและลุกรานประเทศอื่นในทวีปยุโรป เมื่อนโปเลียนพ่ายแพ้ฝรั่งเศสจึงกลับมาใช้ระบอบสาธารณรัฐอีกครั้ง เรียกว่ายุคสาธารณรัฐที่ 2 แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะหลุยส์นโปเลียน หลานของนโปเลียนได้ยึดประเทศและตั้งจักรวรรดิที่ 2 ขึ้นอีกครั้ง ตั้งแต่ต้นคริสตศตวรรษที่ 17 ถึงทศวรรษที่ 60 ซึ่งเป็นยุคล่าอาณานิคม จักรวรรดิฝรั่งเศสมีพื้นที่ใหญ่มาก โดยช่วงที่ใหญ่ที่สุดคือ ช่วงยุคทศวรรษที่ 20-30 ซึ่งมีกว่า 12,898,000 ตารางกิโลเมตร และเป็นจักรวรรดิอันดับ 2 ของโลกรองมาจากจักรวรรดิอังกฤษ ปัจจุบันใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตย แบบที่มีทั้งประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรี เรียกว่ายุคสาธารณรัฐที่ 5 ศตวรรษที่ผ่านมาฝรั่งเศสและเยอรมนี เป็นผู้นำของการรวมตัวตั้งประชาคมยุโรป ซึ่งพัฒนาเป็นสหภาพยุโรปในปัจจุบัน การบริหารของรัฐบาลฝรั่งเศส อำนาจฝ่ายบริหารนั้นถูกแบ่งออกและมีหัวหน้า2คน ซึ่งก็คือประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐ ผ่านจากการเลือกตั้งโดยตรงแบบสากลมีวาระ 5 ปี มีตำแหน่งประมุขแห่งรัฐอีกด้วย และนายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะรัฐบาล ซึ่งถูกแต่งตั้งโดยประธานาธิบดี ฝรั่งเศสเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งสหประชาชาติ และยังเป็นสมาชิกถาวรของคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ และยังถือเป็นประเทศที่มีเครือข่ายสมาชิกองค์กรระหว่างประเทศมากที่สุดในโลก ในฐานะศูนย์กลางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่สำคัญ ฝรั่งเศสมีคณะทูตที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก ซึ่งรองจากจีนและสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีประชากรมากกว่าพวกเขามาก นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าภาพสำนักงานใหญ่ขององค์กรระหว่างประเทศหลายแห่ง เช่น องค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาเศรษฐกิจ ยูเนสโก องค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศ สำนักงานชั่งตวงวัดระหว่างประเทศ และ OIF ฝรั่งเศสยังคงมีอิทธิพลทางการเมืองและเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ในกลุ่มประเทศอาณานิคมทวีปแอฟริกา และได้ให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ และกองกำลังสำหรับภารกิจรักษาสันติภาพ ในไอวอรี่โคสต์และชาด ในปี 2017 ฝรั่งเศสเป็นประเทศผู้บริจาคเงินช่วยเหลือด้านการพัฒนารายใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก รองจากสหรัฐ เยอรมนี และสหราชอาณาจักร ซึ่งคิดเป็น 0.43% ของ GNP กองทัพฝรั่งเศส เป็นกองทัพทหารและกึ่งทหาร ภายใต้การสั่งการของประธานาธิบดี แห่งสาธารณรัฐในฐานะผู้บังคับบัญชาการสูงสุด ซึ่งประกอบไปด้วยกองทัพบกฝรั่งเศส กองทัพเรือฝรั่งเศส กองทัพอากาศ และอวกาศ และกองกำลังตำรวจพิเศษ ซึ่งทำหน้าที่ตำรวจพลเรือนในพื้นที่ชนบทของฝรั่งเศสด้วย พวกเขาเป็นหนึ่งในกองกำลังติดอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในโลก และใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรป กองทัพฝรั่งเศสได้รับการจัดอันดับให้เป็นกองทัพที่ทรงอิทธิพลอันดับ 6 ของโลก และทรงอิทธิพลที่สุดในยุโรปรองจากรัสเซียเท่านั้น Louvre พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส สถานที่สำคัญกลางใจเมืองแห่งนี้ ตั้งอยู่บนฝั่งขวาของแม่น้ำแซน ในเขตปกครองที่ 1 ของเมืองงานศิลปะตะวันตกที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุด รวมถึงโมนาลิซาและวีนัสเดอมิโล พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ในพระราชวังลูฟร์ซึ่งสร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงปลายศตวรรษที่ 12-13 ในสมัยพระเจ้าฟิลิปที่ 2 ซากของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ยุคกลาง ป้อมปราการมองเห็นได้ในชั้นใต้ดินของพิพิธภัณฑ์ เนื่องจากการขยายตัวของเมือง ป้อมปราการจึงสูญเสียหน้าที่ในการป้องกันไปในที่สุด และในปี 1546 ฟรานซิสที่ 1 ก็เปลี่ยนป้อมปราการแห่งนี้ให้เป็นที่ประทับหลักของกษัตริย์ฝรั่งเศส อาคารนี้ได้รับการต่อเติมหลายครั้งจนกลายเป็นพระราชวังลูฟร์ในปัจจุบัน และในปี 1682 พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ได้เลือกพระราชวังแวร์ซายให้เป็นที่ประทับของพระองค์ โดยปล่อยให้พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นสถานที่จัดแสดงคอลเลกชันของราชวงศ์เป็นหลัก ตั้งแต่ปี 1692 เป็นต้นมา คอลเลกชันประติมากรรมกรีกและโรมันโบราณ ต่อมาในปี 1699 ได้จัดร้านเสริมสวยชุดแรก Academy อยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นระยะเวลา 100 ปี ระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศส รัฐสภามีพระราชกฤษฎีกาว่า ควรใช้พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อแสดงผลงานชิ้นเอกของประเทศ พิพิธภัณฑ์เปิดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปี 1793 โดยมีนิทรรศการภาพวาดจำนวน 537 ชิ้น ผลงานส่วนใหญ่เป็นของราชวงศ์และทรัพย์สินของโบสถ์ที่ถูกริบ เนื่องจากปัญหาด้านโครงสร้างของอาคาร พิพิธภัณฑ์จึงปิดให้บริการตั้งแต่ปี 1796 ถึงปี 1801 ของสะสมเพิ่มมากขึ้นภายใต้นโปเลียน และพิพิธภัณฑ์ได้เปลี่ยนชื่อเป็นมิวซินนโปเลียน แต่หลังจากการสละราชบัลลังก์ของนโปเลียน ผลงานหลายชิ้นที่กองทัพของเขาได้ยึดมา ก็ถูกส่งกลับไปยังเจ้าของเดิม ของสะสมดังกล่าวเพิ่มขึ้นอีกในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 18 และพระเจ้าชาลส์ที่ 10 และในช่วงจักรวรรดิฝรั่งเศส ได้รับมาอีก 20,000 ชิ้น การถือครองได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผ่านการบริจาคและมรดก นับตั้งแต่สาธารณรัฐที่ 3 ของสะสมนี้แบ่งออกเป็นแผนกภัณฑารักษ์ 8 แผนก ได้แก่ อียิปต์โบราณวัตถุ โบราณวัตถุตะวันออกใกล้ โบราณวัตถุกรีก อิทุคันและโรมัน ศิลปะอิสลาม ประติมากรรม มัณฑนศิลป์ ภาพพิมพ์และภาพวาด พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ตั้งอยู่ในพระราชวัง Louvre ใจกลางกรุงปารีส ก่อนที่กอง Louvre จะยกเครื่องใหม่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 1980 และ 1990 พิพิธภัณฑ์ Louvre มีทางเข้าหลายทาง ซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่ปิดถาวรแล้ว ตั้งแต่ปี 1993 ทางเข้าหลักของพิพิธภัณฑ์คือ พื้นที่ใต้ดินใต้พีระมิด Louvre หรือห้องโถงนโปเลียน สภาพการเข้าชมพิพิธภัณฑ์จะแตกต่างกันไปตามเวลา ในตอนแรก ศิลปินและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึง ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่หายไปในช่วงศตวรรษที่ 1850 ในช่วงเวลาของการเปิดทำการครั้งแรก เมื่อปี 1793 ปฏิทินของพรรครีพับลิกันในฝรั่งเศสได้กำหนดสัปดาห์ไว้ 10 วัน โดย 6 วันแรกสงวนไว้สำหรับการมาเยือนของศิลปินและชาวต่างชาติ และ 3 วันสุดท้ายสำหรับการมาเยือนของนายพล ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1800 หลังจากคืนสถานะสัปดาห์ 7 วันแล้ว ประชาชนทั่วไปมีเวลาเข้าพิพิธภัณฑ์เพียง 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ระหว่างเวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ในปี 1824 กฎระเบียบใหม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าถึงได้เฉพาะวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น วันก่อนพิพิธภัณฑ์เปิดให้เฉพาะศิลปินและชาวต่างชาติเท่านั้น ยกเว้นวันจันทร์ สิ่งนี้เปลี่ยนไปในปี 1855 เมื่อพิพิธภัณฑ์เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์ เปิดให้เข้าชมฟรีจนถึงปี 1922 เมื่อมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมแรกเข้า ยกเว้นวันอาทิตย์ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 เปิดอีกครั้งในปี 1946 พิพิธภัณฑ์ Louvre ปิดทำการในวันอังคาร และเปิดให้บริการประชาชนทั่วไปเข้าชมตามปกติในช่วงที่เหลือของสัปดาห์ ยกเว้นหยุดบางวัน อนุญาตให้ใช้กล้องถ่ายรูปและเครื่องบันทึกวิดีโอได้ภายในอาคาร แต่มีข้อห้ามคือห้ามใช้แฟลช พิพิธภัณฑ์ Louvre เป็นเจ้าของวัตถุ 615,797 ชิ้น โดยเปิดให้เข้าถึงทางออนไลน์ได้ 482,943 ชิ้น ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ปี 2021 และจัดแสดงผลงานศิลปะ 35,000 ชิ้น ในแผนกภัณฑารักษ์ 8 แผนก ระยะทางจากไทยถึงฝรั่งเศส 9,390 กิโลเมตร เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ EP นี้แอดและ Learn The World พาทุกคนมาเที่ยวฝรั่งเศส มารู้จักพิพิธภัณฑ์ Louvre ที่มีวัตถุโบราณมากกว่า 600,000 ชิ้น ซึ่งเป็นต้นตอของอารยธรรมและวัฒนธรรมหลากหลาย สิ่งของหลายชิ้นมีอายุมากกว่าหลายศตวรรษ ให้พวกเราคนรุ่นหลังได้ศึกษาและได้เรียนรู้สำหรับ EP นี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ